اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليل عيد.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 02-1846810 0818129615 สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกันตามนัดนะครับกับรายการมุสลิมไทม์ทุกเช้าวันอาทิตย์ครับตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 แห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับแน่นอนละครับในสังคมประกอบไปด้วยหลายๆส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาสังคมที่เราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันยังมีผู้ที่มีความเดือดร้อนอีกมากมายในสังคมนะครับและรายการของเราถ้ามีโอกาสก็จะเข้าไปเยี่ยมเยียนและช่วยเหลือเขาเหล่านั้นในช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปช่วยเหลือครอบครัวของใครนั้นเราจะไปชมพร้อมๆกันในช่วงนี้ครับ ช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนร่วมกับกองทุนสกาดและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยวันนี้ทีมงานเรายังอยู่กันที่มัสยิดนูรุลอิสลามคลอง 13 ตำบลบึงคอไหอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีโดยได้รับการประสานงานพร้อมคำแนะนำจากท่านอิหมัมและคณะในการเข้าช่วยเหลือผู้เดือดร้อน ทีมงานของเราได้เข้าเยี่ยมเยียนบ้านคุณอาดัมแย้มพิกุล ชายวัย 35 ปีอาศัยอยู่ในที่วากาฟกับภรรยาและลูกๆของเขารวมทั้งหมด 12 คน คุณอดัมเล่าให้ทีมงานของเราฟังว่าเขามีอาชีพเก็บและรับซื้อของเก่าเมื่อช่วงที่ผ่านมาไม่นานบ้านของเขาโดนพายุพัดจนบ้านพังเสียหายหมดทำให้ตอนนี้ต้องทำเป็นที่พักอาศัยแบบชั่วคราวไปก่อนก่อนที่จะถมดินและสร้างบ้านใหม่ให้ลูกๆของเขาได้อาศัยได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น
ก็เรียนหมดนะฮะแต่ว่าไม่ได้เรียนคนหนึ่งลูกชายก็คือจบแล้ว แล้วก็ลูกสาวไปอยู่กับมะอันนี้ก็ทำแล้วเพิ่งได้ไปอยู่กับมะ อาชีพ
ขายของเก่า
รับซื้อของเก่ารีไซเคิลอาจจะ
รับซื้อของเก่า
เป็นรีไซเคิลรับบ้างแต่ว่าเราอยู่ตรงนี้เราไม่มีลูกค้าลูกค้าเราน้อยมากก็คือเราเพิ่งมาอยู่ใหม่ได้ประมาณสัก ร่วมปีพอเราซื้อไม่ได้เพราะลูกค้าเราน้อยใช่ไหมเราก็ต้องอาศัยเก็บบ้าง เป็นคือเก็บซะเป็นหลักตอนนั้นเอามอไซค์นะมอไซค์ไปเข้าได้มา30,000 30,000เนี่ยเราต้องปลูกบ้านสองหลังในเวลาอีกอาทิตย์หนึ่งเราต้องโดนไล่แล้วเพราะเราอยู่บ้านเช่าลูกเราเยอะ เขาบอกว่าเยอะจัดไม่ไหว คือเขาไม่อนุญาตให้เช่าแหละเพราะลูกก็7-8 คนใช่ไหมเด็กเยอะ ห้องมันจะเสียเขาก็เลยไม่อนุญาตให้เราอยู่ก็ออกภายในอาทิตย์เดียวต้องทำให้เสร็จก็เอาเงิน30,000เนี่ยมาปลูกแต่ถมเนี่ยผมเก็บเขาเรียกไอ้ที่เขาทุบบ้านอะนะ
นี่บังคับใช่ไหม
ใช่ครับเสร็จแล้วตอนนี้เราก็ไปเก็บไอ้ปูนที่เขาทุบนะไปขอเขาเอามาถมถมถมแต่ถามว่ามันได้เยอะไหมมันก็ตอบว่าไม่ได้เยอะทุนแล้วไม่มีเราก็ใช้ไม้ที่มันเป็นไม้สนพอตอนนี้มันลมมามันไปหมดเลยแต่ตอนนี้รื้อแล้วก็พอดีก็มีคนมาบริจาคเรื่องถมดิน ก็แล้วก็โครงการของอิหมัมก็ พอจะทำบ้านนะโครงการนะ
ลูกๆของเขานั้นเรียนหนังสือกันทั้งหมดทุกคน ซึ่งมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงในแต่ละวันทำให้รายได้ที่ได้รับมานั้นไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในการดูแลลูก เพราะคุณอดัมเองต้องเป็นเสาหลักในการหาเงินเลี้ยงดูครอบครัว ส่วนภรรยาก็ต้องดูแลลูกๆอยู่บ้าน
ค่าโรงเรียนเนี่ยวันหนึ่งเกือบ200แล้วนะคนละ20 บาทเนี่ยเกือบ200แล้วนะแล้วก็ โรงเรียนแขกอีกคนละ10 บาทก็รวมแล้วก็300กว่าบาทแล้วเฉพาะลูกไปกินโรงเรียนนะแต่เราต้องหาให้มากกว่านั้นเนี่ย ใช่ไหมแต่เพียงแต่ว่า ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เรา300แต่พอคือวันนี้ได้เยอะจริงอัลฮัมดุลิลละห์1,000พรุ่งนี้ไม่ถึงละ พรุ่งนู้นไม่ได้ก็คือมันต้องเกลี่ยให้พอดีเราต้องบริหารว่าวันนี้100 บาทเนี่ยบ้านเราจะทำอะไรกิน ฝากกับอัลลอฮ์จริงๆนะค่าใช้จ่ายวันหนึ่งอยู่ประมาณ600 ถึง 700 บาท โอ้ใช้อย่างกับคนรวยเลย อันนี้ safe สุดแล้วนะ safe สุดๆแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็ขอให้อัลลอฮ์ตอบแทนริสกีนะแล้วก็มันก็ทำให้เราได้อย่างน้อยเนี่ยลดค่าใช้จ่ายเพราะถามว่าค่าใช้จ่ายผมสูงไหมสูงมาก
อามี
ใช่ไหมแล้วตอนนี้บ้านเราพังเรา คือเราจะทำก็ไม่ได้ใช่ไหมมันไม่มีทางออกแล้วมันดิ้นไม่ได้ก็ดูอาอินชาอัลลอฮ์ ก็
ละหมาด
ละหมาดอัลฮัมดุลิลละห์สองคนกับเมียนั่งร้องไห้ยาอัลลอฮ์ไม่รู้ทำอะไรแล้วไม่มีตังค์แล้วดูอาอัลลอฮ์ให้มีคนบริจาคกระเบื้องบ้างไม้บ้างอัลฮัมดุลิลละห์ได้ไม่รู้ทำอะไร
ทุกสิ่งอัลลอฮ์ให้หมด
คุณอดัมไม่เคยย่อท้ออดทนทำงานเพื่อมีริสกีที่เพิ่มพูนมีสุขภาพที่แข็งแรง เขาละหมาดและขอดุอาให้สามารถดูแลครอบครัวต่อไปได้และเขาเชื่อเสมอว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะประทานสิ่งที่ดีกว่าให้เสมอ ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย จึงได้มอบเงินทุนซะกาตพร้อมผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนและถุงยางชีพให้กับคุณอาดัมเพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนานคิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 02-1846810 081-812-9615 สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กรสถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะ 02-1846810 081-812-9615 หลังจากที่ท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานรัฐสภาในวาระนี้มีองค์กรและหน่วยงานพี่น้องมุสลิมนั้นร่วมแสดงความยินดีกันมากมายเลยทีเดียว และทางสำนักจุฬาราชมนตรีคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้ร่วมแสดงความยินดีกับท่านเช่นเดียวกันเราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้นะครับในช่วงของแวดวงมุสลิมครับ ท่านผู้ชมครับช่วงแวดวงมุสลิมวันนี้หลังจากที่ท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานรัฐสภาในวาระนี้แล้ว ได้มีองค์กรมุสลิมจำนวนมากรวมตัวกันเพื่อแสดงความยินดีกับท่าน และในวันนี้ทางสำนักจุฬาราชมนตรีและสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยได้จัดเลี้ยงแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมุสลิมในครั้งนี้และยังได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีอุสมานฮัสซันรัฐมนตรีอาวุโสของกัมพูชาเข้าร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้ด้วย เราจะไปฟังความรู้สึกของท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาและผู้ร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้ครับ
กับผมพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเล่ เลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยท่านอาจารย์วันนอร์นี่เป็นที่ยอมรับเลยนะว่า ท่านเป็น ประธานสภาถึง2 สมัย ในการประชุม เลือกประธานสภานะครับ ปรากฏว่าไม่มีคู่แข่งครับผมเองก็อยู่ในพรรคการเมืองพรรคประชาธิปัตย์ก็สนับสนุนอาจารย์ ท่านอาจารย์วันนอร์ในที่นี้ด้วย จริงๆแล้วเนี่ยครับความสำคัญของประเทศไทยเนี่ยนะครับถ้าเราดูอำนาจอธิปไตยซึ่งเป็นของปวงชนชาวไทยที่พระมหากษัตริย์เนี่ยใช้นะครับขึ้นต้นโดยว่าหนึ่ง นะครับฝ่ายนิติบัญญัติ นะครับโดยท่านฝ่ายนิติบัญญัติก็ประกอบด้วยสสสว และก็ประมุขฝ่ายนิติบัญญัติก็คือท่าน อาจารย์วันนอร์ มะทาซึ่งเป็นประธานฝ่ายนิติบัญญัติวันนี้มีสส19ท่านหลายพรรคการเมือง นะครับแต่ทั้งหมดนี้นะครับทุกพรรคการเมืองที่เป็นมุสลิมความเป็นพรรคการเมืองความเป็นพี่น้องเราสำคัญกว่าพรรคการเมือง ไอ้นี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดความเป็นพี่น้องของเรามากกว่าพรรคการเมือง นะครับแล้วก็อยากจะรู้เราจะบอกให้รู้ว่าที่เราเกิดมาอัลลอฮ์ให้เราเกิดมาในชาตินี้ ทุกคนก็แล้วจุดมุ่งหมายอันใด ก็เลยอยากจะฝากพวกเราไว้เลยว่าความสามัคคีกลมเกลียวกันในหมู่ของมุสลิมเราก็ต้องฝากไว้ด้วย แล้วก็ขอชื่นชมนะครับอาจารย์วันนอร์อีกครั้งหนึ่งที่ได้ยอม มีการยอมรับทั้งประเทศเพราะว่า ทั้งสสทั้งหมด500คนไม่มีผู้ แข่งขันเสนอแข่งขันแต่เพียงผู้เดียวขอขอบคุณครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
กระผมนายอรุณบุญชม ประธานคณะผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรี ผู้แทนจุฬาราชมนตรี ขอแสดงความยินดีและขอนำความปรารถนาดี จากท่านจุฬาราชมนตรี มามอบแด่ท่าน ที่ได้รับ พระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้ดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ 26 และในฐานะประธานรัฐสภา นับเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีแก่ประชาคมมุสลิมในประเทศไทย ตลอดจนนานาอารยประเทศได้ประจักษ์ชัดว่า สยามประเทศ ตั้งแต่อดีต จวบจนปัจจุบัน ได้ทำรงไว้ ซึ่งสังคมแห่งความเป็นฉันมิตร และความมีไมตรีจิตที่เกื้อกูลต่อกันของทุกเชื้อชาติ และศาสนา ขอให้ท่านดำรงมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ ประธานฝ่ายนิติบัญญัตินี้ ด้วยความวิริยะ อุตสาหะ มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีเจตนาที่บริสุทธิ์ เพื่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้าพเจ้าขอวิงวอนขอพรอันประเสริฐจากเอกองค์อัลลอฮ์ พระผู้ทรงเป็นเจ้าได้โปรดอภิบาล บรรดาสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงแด่ทุกท่าน ขอให้การปฏิบัติหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชนและประเทศชาติในตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้สำเร็จลุล่วงทุกประการ
ขอบคุณ ในความแสดงความไมตรีด้วยท่านมีความรู้สึกว่า ผมจะเป็นผู้แทน ของพวกเราทั้งหลายผมก็ต้องขอยืนยันณที่นี้ว่าในฐานะประธานรัฐสภาแน่นอน ผมต้องเป็นผู้แทนของรัฐสภาไทย เป็น <coughs> ประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติเป็นของผู้แทนรัฐสภาแต่ในฐานะที่เป็นมุสลิม ผมก็ต้องขอเรียนต่อท่านว่า ผมจะทำหน้าที่นี้ โดย เกียรติ และศักดิ์ศรีของพี่น้องมุสลิม ถ้าผมจะทำอะไรผมจะต้องนึกถึงว่า ถ้าผมทำดี มีประโยชน์ต่อสภา นะครับ <coughs> และมีประโยชน์ต่อบ้านเมือง สิ่งนั้นคือสิ่งที่จะเป็นชื่อเสียง และประโยชน์ของพี่น้องมุสลิม ด้วยเช่นกัน และผม ต้องหลีกเลี่ยง และจะไม่กระทำใดๆที่แสดงถึง ความไม่เป็นกลาง และจะแสดงตัวที่ไม่เหมาะสม กับตำแหน่งของ ประธานรัฐสภาไทยเพราะถ้าผมทำเสีย ผมไม่ได้เสียเฉพาะตัวผมเองหรือพรรคประชาชาติ ที่ผมสังกัดเท่านั้นแน่นอนเขาก็ต้องพูดว่าประธานมุสลิมที่เป็นความหวัง ของพวกเรานั้น ทำตัวไม่เหมาะสมหรือไร้ซึ่งความสามารถเพราะฉะนั้นผมต้องพยายามอย่างเต็มที่เพราะผม แบกภาระ บ่าข้างหนึ่งคือ ประเทศชาติและบ้านเมือง และอีกข้างหนึ่งคือเกียรติยศ ศักดิ์ศรี ของพี่น้องมุสลิมเราสุดท้ายนี้ ผม ก็เช่นเดียวกันครับต้องขอแสดงความยินดี กับท่าน รัฐมนตรีอาวุโสจากประเทศกัมพูชาสสหลายท่านที่เดินทางมาในวันนี้รัฐมนตรีของกัมพูชา แล้วก็ แสดงความยินดีกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้ง 19 ท่านที่เป็นสสใหม่ ในคราวนี้ให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประทานพรให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมีอีหม่านที่มั่นคงและท่าน ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ อุสมานฮัสซัน และอีกหลายท่านที่เดินทางจากต่างประเทศนั้นขอให้ท่านเดินทางกลับด้วยสวัสดิภาพและพี่น้องของเราที่เดินทางมาจากเชียงใหม่มาจากภาคเหนือ มาจาก ภาคอีสาน มาจากภาคใต้นะครับขอให้ทุกท่าน เดินทางกลับด้วยสวัสดิภาพครับ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ขอบคุณท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมัทานะครับท่านได้แสดงความรู้สึกในใจของท่านออกมานะครับ ท่านผู้ชมครับและนั่นก็คือกิจกรรมการจัดเลี้ยงที่ทางสำนักจุฬาราชมนตรีและสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยได้เชิญทุกภาคส่วนมาร่วมกันในการแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมัทาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมุสลิมณโรงแรมอัลมิรอสที่ผ่านมา ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กรสถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ 02 184 6810 081 812 9615 เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องราวของอิสลามนะครับในช่วงของวันละหะดีษซึ่งวันนี้ท่านอาจารย์อับดุลอาซิสขำเจริญนะครับพร้อมที่จะพบกับเราในช่วงนี้ครับในช่วงวันละหะดีษครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความเมตตาความปราณีความยินดีปรีดาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พึงประสบแด่พี่น้องผู้ติดตามรายการทุกท่านพี่น้องครับวันนี้ได้กลับมาพบกับท่านพี่น้องอีกครั้งหนึ่งใน เรื่องที่น่าสนใจที่หลายๆคนอยู่ในสังคมนะฮะ ที่จะต้องพบกับผู้คนที่ มากมายและก็ต่าง ความเชื่อต่างศาสนา หรือแม้บางครั้งนะครับในการที่คนคนหนึ่งมาเข้ารับอิสลาม บุพการีของเขาพ่อของเขาแม่ของเขาหรือญาติของเขา อาจจะเสียชีวิตได้ แต่หลักการอิสลามจะพูดไว้ว่าอย่างไรเกี่ยวกับการที่เรานั้นนะฮะจะไปเยี่ยม ศพ นะ หรือว่าจะให้การช่วยเหลือนะต่อครอบครัว ที่ ได้รับนะการสูญเสียไม่ว่าจะพี่จะลูกหรือว่าจะพ่อแม่หรือคนคนนั้นอาจจะเป็นแม่เราก็ตามแต่เรามาเข้ารับอิสลามเนี่ย เราสมควรที่จะทำอย่างไร พี่น้องครับ อิสลามไม่ได้ปิดกั้นในการที่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับ จะ ร่วม ในการที่จะไปเยี่ยมเยียนนะครับผู้ที่เสียชีวิตไม่ว่านะจะที่บ้าน ที่โรงพยาบาล หรือว่าในสถานที่ที่เขาจัดตั้งไว้อิสลามไม่ได้ห้ามอะไร อิสลามสอนให้เรานั้นรู้จักการที่อยู่ร่วมกับผู้คน ไม่ว่าใครก็ตามแต่แม้กระทั่งตัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองผู้ที่เป็นแม่ของท่าน นะฮะก็ไม่ใช่มุสลิมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้บอกว่าอิสตะซันตุร็อบบีอันอัสตัฆฟิรละฮาฉันเนี่ย ได้ขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะขออภัยให้กับแม่ของฉันฟะลัมยุซัลลี และ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่อนุญาตที่จะขออภัยให้กับผู้ที่เป็นแม่เพราะผู้ที่เป็นแม่ไม่ได้เป็นมุสลิมแต่ยังไงครับ วัสตะซันตุอันอาซูรกับรฮาและฉันก็ได้ขออนุญาตกับพระองค์ที่จะไปเยี่ยมเยียนกูโบร์ของนาง แสดงว่าเป็นการเยี่ยมเยียนคู่ที่ตายไง ฟะอาซินาลีดังนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จึงอนุญาตให้ฉันไปเยี่ยมได้ ท่านนบีก็จะกล่าวว่าฟาซูรู อัลกูบูรดังนั้นพวกท่านทั้งหลายจง เยี่ยมเยียนสุสาน หรือสถานที่ฝังเพราะแท้จริงฟาอินนะฮาตุซักกิรุกุมุลเมาตจะทำให้พวกท่านทั้งหลายรำลึกถึงความตายจากหะดีษตัวนี้พี่น้องครับ เราได้เห็นนะครับว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มีผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่แต่ไม่ใช่มุสลิมแต่ท่านนั้นไปเยี่ยม นะฮะผู้ที่เสียชีวิตที่ไม่ใช่มุสลิม นะดังนั้นการที่เราไปเยี่ยมด้วยความเป็นมนุษย์ด้วยกัน อิสลามถือว่าไม่ห้าม แต่ เราจะต้องไม่ไปร่วมภาคพิธีการ นะของเขาเช่นเขาสวดอภิธรรม นะวันวันนั้นวันวันนู้นวันวันนี้และเราไปร่วม ในการที่จะไปในพิธีไปนั่งในพิธีนั้น ถือว่าเป็นที่ต้องห้าม หรือ เราเนี่ยเป็นญาติหรือว่าเป็นลูก หรือว่าเป็นพี่หรือว่าเป็นน้อง แต่คนที่เสียชีวิตไปนั้นนะ เขามีการจัดนะเลี้ยงเขาจัดการอภิธรรมศพแล้วก็มีการเลี้ยงเราจะไปยกน้ำยกอาหารยกอะไรเพื่อที่จะไปช่วยเหลือ สิ่งเหล่านี้ก็ไม่เป็นที่อนุญาตเช่นกัน เพราะเนื่องด้วยจากว่าอิสลามสอนให้เรานั้นนะฮะ ในเรื่องที่เป็นเรื่องศาสนาของเรา ที่อนุญาตให้เราทำได้การช่วยเหลือนะมนุษยธรรมเนี่ยได้ไม่มีปัญหาเช่น เมื่อนะคนคนนั้นได้เสียชีวิตไปเป็นลูกน้องของเราเป็นเพื่อนของเรา และเราไปช่วยเหลือครอบครัวของเขา เช่นไปช่วยเหลือลูกของเขา นะที่จะต้องมีการ ค่าเล่าเรียนค่าศึกษาค่าอะไรนะฮะค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเขาเราสามารถที่จะหยิบยืมความช่วยเหลือไม่ว่าจะทรัพย์สินเงินทองหรือว่าอะไรก็ตามที่เราสามารถที่จะหยิบยื่นให้กับพวกเขาเหล่านั้นได้เพราะอิสลามบอกไว้รวมๆว่าจะอาวานูอะลัลบิรริวัตตักวาวะลาตะอาวานูอะลัลอิสมิวัลอุดวานนะจงช่วยเหลือและดูแลกันในเรื่องที่เป็นคุณธรรมความดี นะแต่ว่าอย่าได้ช่วยเหลือในสิ่งที่ไม่เป็นคุณธรรมความดีเป็นความสิ่งที่ไม่ถูกต้องดังนั้นพี่น้องครับถ้าหากว่าในมุมมองของอิสลามอิสลามมีขอบเขตที่เราจะปฏิบัติไม่ใช่นะครับ ให้ตัวของเรานั้นไม่ได้ถือว่าเป็นผู้ที่ เห็นแก่ตัวแต่อิสลามได้สอนให้เรานั้นได้ใช้ชีวิตนะอย่างคุ้มค่าในโลกใบนี้และมีขอบเขตในการปฏิบัติสิ่งที่อิสลามสามารถที่จะให้นะครับแก่ผู้คนได้นั่นก็คือด้านมนุษยธรรมการช่วยเหลือต่างๆเรามีโอกาสแม้กระทั่งสิงสาราสัตว์เราก็สามารถที่จะช่วยนะสิงสาราสัตว์ได้เราก็มีหะดีษหลายๆหะดีษที่บ่งชี้ว่าเราช่วยเหลือสัตว์นะแต่และเราได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์และอัลลอฮ์จะให้สวนสวรรค์กับเราและยิ่งไปกว่านั้นนั่นคือมนุษย์ที่เรานั้นจะให้การช่วยเหลือและช่วยดูแลกันอินชาอัลลอฮ์ครับถ้าเราทำแบบนี้สังคมก็จะอยู่ดีมีสุขและนะทำให้สังคมมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะครับวันนี้ก็จากลากับท่านเปียทองไว้แต่เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สังคมนะครับที่อยู่ร่วมกันมีความหลากหลายใครที่เดือดร้อนผู้ที่มีความเป็นอยู่ดีกว่าก็จะต้องเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่แข็งแรงกว่าก็จะต้องช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอ นี่คือความสุขของสังคมที่เราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับท่านผู้ชมครับรายการมุสลิมไทม์ซึ่งพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ อิสลามนั้นมิได้สั่งใช้ให้มุสลิมทุกคนนั้นละทิ้งจากโลกดุนยาแต่อิสลามสอนให้มุสลิมทุกคนนั้นอยู่บนโลกดุนยาอย่างมีความระมัดระวังไม่หลงลืมมัวเมากับโลกนี้จนลืมหน้าที่ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้ามอบให้ด้วยความรับผิดชอบ หลายคนหลงกับดุนยาจนลืมโลกอาคิเราะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์โลกดุนยาเปรียบเทียบกับโลกอาคิเราะห์เฉกเช่นบุคคลหนึ่งในหมู่พวกท่าน นำนิ้วชี้จุ่มลงในน้ำทะเล แล้วนำมันขึ้นมาจงพิจารณาเถิดว่าน้ำซึ่งเปียกนิ้วชี้นั้นมีปริมาณเท่าใด บันทึกโดยมุสลิม